หวัดพังงาค่ะ ก็มีการทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมในการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนที่ยากจนและขาดแคลนในชนบท ที่วัดประชุมโยธีพระอารามหลวง อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระเทพปัญญาโมลี รองเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด เป็นประธานสงฆ์ โดยมีหน่วยงานองค์กรประชาชน ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบสอง บาท และได้มอบทุนพัฒนาเด็กในพระราชูปถัมภ์จำนวน ยี่สิบเก้า ทุน
โดย ยี่สิบเก้า ทุนนะคะ แบ่งเป็นกองทุนพัฒนาเด็กกรมการพัฒนาชุมชนจำนวน เก้า ทุนค่ะ กองทุนพัฒนาเด็กจังหวัดพังงาจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซึ่งที่ผ่านมากองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดพังงาค่ะ ได้ใช้จ่ายเงินกองทุนในการสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กและช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบทมาโดยตลอด ปัจจุบันค่ะ มีเงินกองทุนอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยค่ะ โดยกรมพัฒนาชุมชน ได้จัดตั้งกองทุนพัฒนาเด็กชนบทขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อเป็นกองทุนในการช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงรับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมในการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนที่ยากจนและขาดแคลนในชนบทค่ะ